บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินบรรยากาศดีมาก ตกแต่งให้เรียบร้อยเข้าอยู่ได้เลยครับ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมที่เดิมเนาะนะครับหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ได้ 3 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีโครงการบ้านนะครับหลังหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่สวยมากๆเลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หลังนี้นะครับเพื่อนๆอยู่บนพื้นที่ 200 ตารางวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ จะเป็นทุ่งนานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บ้านเนี่ยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆตกแต่งไว้ให้นะครับปลูกต้นไม้ไว้ให้ทำรั้วอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ แล้วก็ต่อห้องโถงไว้นะครับ รวมถึงมีที่จอดรถไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ แถวนี้จริงๆอยู่ไม่ห่างจากชุมชนสักเท่าไหร่นะครับ อยู่ห่างจากตลาดนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสเอ็กเพรสนะครับ หรือว่าสถานที่ราชการโรงพยาบาลเนี่ยไม่เกิน 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะครับ ซื้อไว้พักผ่อนได้นะครับเพื่อนๆ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ขอน้ำขอไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเลขที่ก็มีแล้วนะครับ เรียกได้ว่าถ้าตกลงนะครับ ก็ย้ายของเข้ามาอยู่ได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ